10:12 นาทีค่ะ ช่วงสุดท้าย INN Focus เศรษฐกิจนะคะ ในช่วงนี้เรากลับมาติดตามดูตลาดหุ้นบ้านเราเป็นยังไงบ้างคะ
ครับ
ที่ข่าวสารดีๆนะคะ ที่ทาง PEA เขาจัดงานชูลดใช้พลังงาน จัดงาน PEA Present EcoLightTech Asia 2014 นะคะ ก็มีเปิดให้ชมแล้ววันนี้นะคะ จริงๆงานก็เริ่มตั้งแต่เมื่อวานแล้ว แล้วก็มีวันนี้อีกหนึ่งวัน รวมถึงไปถึงวันพรุ่งนี้ด้วยนะคะ โดยทางการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคค่ะ หรือว่า PEA นะคะเขาก็ร่วมกับบริษัท NCC Exhibition Organization นะคะ Organizer ขออภัยค่ะ หรือว่า NEO นี่เองนะคะ แล้วก็สำนักงานส่งเสริมการจัดประชุมและนิทรรศการ หรือว่าสสปน พร้อมด้วยผู้ประกอบการแสงสว่างจากทั่วโลกค่ะ เขาจัดงานนี้ขึ้นนะคะ PEA Present EcoLightTech Asia 2014 เนี่ยนะคะ ส่งเสริมการใช้พลังงานอย่างมีประสิทธิภาพ แล้วก็กระตุ้นรายได้ของประเทศ เตรียมพร้อมสู่ปีที่เขาชื่อว่าปีแห่งแสงสว่างและเทคโนโลยีระดับนานาชาติที่กำลังจะมาถึงด้วยนะคะ โดยทางด้านของการจัดงานนั้นผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคคุณนำชัยหล่อวัฒนตระกูลนะคะ ก็ให้เกียรติเป็นประธานในพิธีเปิดงานค่ะ แล้วก็มีผู้สนับสนุนแล้วก็คณะผู้จัดงานอย่างทางด้านของสสปนคุณจารุวรรณสุวรรณศาสตร์ผู้อำนวยการฝ่ายอุตสาหกรรมการแสดงสินค้านานาชาติสำนักงานส่งเสริมการจัดประชุมและนิทรรศการนะคะแล้วก็รวมถึงกลุ่มบริษัท NCC ด้วยซึ่งก็เป็นผู้ประกอบการชั้นนำจากทั่วโลกพันธมิตรทางธุรกิจจากกว่า100บริษัทเลยทีเดียว ในงานที่น่าสนใจสำหรับไฮไลท์เนี่ยนะคะ
ครับ
โอ้โห เยอะเลยใช่ไหมคะคุณปิตินันท์
ก็นะครับมีการแสดงพื้นที่จัดนวัตกรรม แล้วก็เทคโนโลยีแสงสว่างในหลายรูปแบบครับก็ผ่านห้องตัวอย่างไม่ว่าจะเป็นห้องพักโรงแรมก็ดีรวมไปถึงโชว์รูมรถยนต์คุณไม่ได้ดีนะฮะก็เป็นแนวทางหรือตัวอย่างให้แก่ผู้ที่สนใจนำไปประยุกต์ใช้นะฮะอย่างมีประสิทธิภาพด้วยนะครับพร้อมกันนี้ครับยังจัดให้มีการประชุมแล้วก็สัมมนาด้านแสงสว่างประหยัดพลังงานมากกว่า
ค่ะ อืม อ๋อ
15 หัวข้อที่น่าสนใจครับย้ำครับว่างานนี้ครับไม่เสียค่าใช้จ่ายท่านผู้ชมครับ
ค่ะแล้วก็คือว่าจัดกันนะคะวันนี้แล้วรวมไปถึงวันพรุ่งนี้อีก1วันนะคะที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ค่ะงานนี้เขาบอกว่าเป็นงานที่เน้นการเจรจาธุรกิจนะคะแต่ว่าในส่วนงานประชุมสัมมนาเชิงปฏิบัติการเนี่ยบุคคลทั่วไปก็รับฟังได้โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายค่ะก็ลองติดตามดูนะคะรายละเอียดเพิ่มเติมก็ไปที่ www.ecolight
ครับ
ขีดกลางเนี่ยนะคะแล้วก็ tech.com ก็ได้นะคะอันนี้น่าสนใจกันมากๆเลยค่ะก็จัดขึ้นนะคะ 12-14 พฤศจิกาก็คือเริ่มมาเมื่อวานแล้ว
ครับ
หมดพรุ่งนี้
มาพรุ่งนี้นะฮะ
ยังมีเวลาไปเพราะอย่างที่บอกเนี่ยที่เขามีพื้นที่จัดแสดงเนี่ยที่เขาใช้ชื่อว่า
ครับ
Smart Lighting Showcase เนี่ยก็คือแสดงแบบ เหมือนไฟค่ะ
เต็มที่เลย
จัดไฟในห้องในโรงแรมในโชว์รูมในรถในอะไรแบบนี้ลองไปดูวิธีการลองไปดูเป็นตัวอย่างได้ค่ะ
ครับ ใช่ ครับ
เอาละค่ะหมดเวลาแล้วนะคะสำหรับ INN Focus เศรษฐกิจประจำวันนี้นะคะพบกับเรา2คนในวันพรุ่งนี้นะคะดิฉันอภิรดีพรเลิศค่ะ
ครับและผมเป็นนันท์เชษฐ์ชูงามครับ
ลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
INN Focus.